สวยมากๆครับกับตัวนี้ SoundCraft SX Folio นะครับ 20 ช่องครับ กริบกริบนะครับ นี่สไลด์ใหม่ๆทุกตัวเอาไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ขาวจั๊วสไลด์ใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่มีใครกล้าทำให้ขนาดนี้แน่นอนตัวเครื่องแท้นะครับ สวยมากๆเลย สีสดใสนะครับ ตัวนี้เบสแน่นกลางแหลมชัด ช่องเยอะ เล่น 8 ลายก็มันนะครับ นี่เลยอ่ะใครชอบนะครับ ทักทายเข้ามาหากันได้นะครับ1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ ตัวนี้เป็นระบบอันต้าใหม่นะครับ ซึ่งเป็นระบบตัวเดียวกับตัวไรโฟ2ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นระบบเดียวกันเลยอันต้าใหม่ เสียงไมค์สดคมชัดกิ๊บ มี Direct Out ให้ด้วยนะครับ นี่โอ้โหสวยกิ๊บสวยกิ๊บของเราเนี่ยได้เครื่องมาจากต่างประเทศแล้วเนี่ย เราจะบิวทำใหม่ให้หมดเหมือนสภาพป้ายแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์แบบนะครับ เราจะไม่จับมาแล้วก็ขายไปเลยเพื่อจะทำราคาถูก อันนั้นใช่ลูกค้าจะซื้อได้ถูกจริง แต่สุดท้ายซื้อไปได้ไม่นานหรอกลูกค้าจะต้องมานั่งรื้อตามเก็บใหม่หมดเลย แล้วลูกค้าจะหาช่างที่ชำนาญงานรุ่นนี้ได้ลำบากมากนะครับ เพราะเรื่องของอะไหล่นะครับนี่ เราจะเน้นแบบว่าทำเหมือนเราใช้เองเนี่ยกิ๊บกิ๊บนะครับ สไตล์ผมจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มีออก3ออกนะครับ สบายออกเยอะแยะนะครับนี่ ตัวนี้ดีมากเล่นมันมาก แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับนี่เอาให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับ ของสวย ๆ ต้องที่1ซาวโปนครปฐมครับ หลาย ๆ คนมาแล้วเห็นในร้านเขาบอกโอ้โหนี่มันคลังแสงของสวยชัด ๆ นะครับอ่านนั่นก็ไม่ผิดครับ เพราะเราเป็นคนชอบแบบนั้นนะครับอ้าวใครสนใจนะครับก็ 0823292891 0642323291 ครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ สวย ๆ ครับ Spirit Folio SX นะครับ 20 ช่องของ SoundCraft ครับ